สวัสดีครับพี่น้องครับ กับทางช่องเกาะติดสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาแล้วครับพี่น้องครับ โจมาแล้วครับ ปิดฤดูกาลของหมอลำนะครับ ปีแรก สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพี่น้องครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ตอนนี้หน้างานกำลังมาครับพี่น้องครับ คนกำลังมานะครับ นะครับ กำลังมานะครับ ลานจอดรถจอดอยู่ข้างถนนนะพี่น้อง บ้านแพงหนองเหนือครับ โรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือ โอ้ อีหล่ามาแล้วคุณนะพี่น้องครับ วันนี้รับเชิญผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็สมทบโดยวงหนึ่ง แล้วก็อีหล่านะครับ น้องหญิงนะครับ เสร็จจากนี้นะครับพี่น้องครับ ประมาณเที่ยงคืนเราก็จะเดินทางไป กทม. เลยนะครับ อีหล่าก็จะไปนะครับ รายการพรุ่งนี้ครับ นี่รอชมนะครับ พรุ่งนี้ตอนบ่ายนะครับ
เรียกสดสดปลอดฝน หัวข้อปลอดฝนอย่างเดียวครับผม เข้ากลุ่มอย่างเดียว
บ่มีฝนนะพี่น้องครับ เข้ากลุ่มก็ยังทันนะครับพี่น้องครับ 139 บาทนะครับ แต่เข้ากลุ่มของสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่เป็นเพจซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพี่น้องครับ มันจะเป็นคนละเพจนะครับเด้อ เป็นใกล้จะทำการแสดงแล้วนะครับ อีหล่าขึ้นเช็คซาวด์แล้วครับ
ปลอดฝนครับพี่น้องครับ ไปพี่ตุ้ยจัดการ ดูสถานที่อะไรต่างๆ ได้หมด แล้วก็เอาหน้าเพจให้พี่น้องเมืองเลย 139 บาท ให้พี่ตุ้ยเป็น ไม่ดู เดินดูพี่ตุ้ยลักษณะเขาพูดยังไงอะไรยังไง
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ได้รับความ
เฮ้ยระวังหายนะ อย่าไปมั่วนะเพราะว่าไม่มีผู้ใหญ่
ฮะ ไปมั่วไม่ได้เขาจับเด็กน้อยนั่นน่ะ
ลำแพนดู <laughs> นี่ป้าเติงครับ
เอาพอสวัสดีครับมีตึง ไม่ลูก
<laughs> เฮ้ยไม่ได้นะลำแพน
ไม่ใช่เขาจะมาจับเด็กน้อย
เฮ้ย
ไม่เห็นหน้าแม่เลยน้องเจ้า
มืด เออ ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไปมั่วไม่ได้
ลำแพนเออ
ไม่ถึงว่าจะไปดูจะไปอะไรก็ได้
เขาจะไประบายสีเหรอ
ไปพี่เบนซ์บอกพาไป หรือใครพี่พีทพาไปหรือใครพาไป
มานี่ก่อนลูก
เห็นไหมไม่ได้
โตเกียวกำลังตอนนี้คนกำลังเยอะ
เขาเรียกว่าอะไรนะดับฝันลำแพน
เดี๋ยวพาไปแน่นอน
สวัสดีครับพี่
ให้พี่เอ็นพาไปไง
เออ ไปลำแพนอย่าไปคนเดียว เออ
เดี๋ยวให้ไป
ระวังเขาจะจับเด็กนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ทำงานก่อน
ระวังเขาจะจับเด็กนะ
พี่เอ็นทำงานแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
เออ แพนโอ้ยป่ายค่ายออกครับพี่น้องครับ17 กรกฎาคมครับ
อยู่ว่ามีบ่
17 กรกฎาคมครับ เสร็จจากนี้กับพ่อโจอุ๋งอิ๋งนะครับ เดินทางกันนะครับพี่น้องครับ ลุยกทมครับ แฟนไปไหน นะ อ๋อไปเต็นท์พี่ฮักแพงเหรอ ไปไกลอยู่นะ เห็นไหมเนี่ย <laughs> เยอะเยอะ
โทรศัพท์พ่ออยู่
มาหลายครับพี่น้องครับ ปลอดฝนครับแน่นอนครับวันนี้ครับ ฤดูกาลหน้าครับ ถ้าเบิ่งครับพี่น้อง สำหรับชุดเวทีนะครับ ในส่วนของวงสองนะครับ จะมาในรูปแบบไหนนะครับ จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ
ด้วยการบริหารของนะครับ หนุ่มโจ ลูกไส้หลาพรสุการแม่สุภาพนะครับ พร้อมกับเฮียหน่อยหมอลำไอดอลนะครับ วันนี้ตัวจริงเสียงจริงครับ วันนี้นำทัพคาราวานมานะครับ ในการแสดงของฤดูกาลนี้ 120 กว่างานนะครับ วันนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับ ฝากไว้นำนะครับ ผลงานการแสดง แล้วก็ขอบคุณไปยังเจ้าภาพ เจ้าภาพ เจ้าการ เจ้างานที่ติดต่อไว้นะครับ สำหรับฤดูกาลหน้ากันนะครับ หลายแล้วนะครับ เกือบ 100 งานแล้วนะครับ มกรา กุมภา มีนา เมษาเนี่ยถือว่าเกือบเต็มแล้วสำหรับนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ ส่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เต็มไปฮอดพุ้นละครับ ปี 70 พุ้นละ ขอบพระคุณเจ้าภาพ ทุกๆ เจ้าภาพ หมอลำบ้านแพงครับ ผู้สร้างชื่อเสียง ผู้สร้างชื่อเสียงระดับนะครับ ทั้งด้านพี่น้องทั้งประเทศ ทั้งในประเทศ ทั้งต่างประเทศนะครับ สันกล่าวไปถึงคำว่าสาวน้อยนี่ โอ้ย นะครับ เป็นตาภาคภูมิใจ ไปทางใดกัน พี่น้องหุ้มพี่น้องห่อนะครับ หมอลำมาจากบ้านแพงนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลที่สร้างชื่อเสียงให้พี่น้องบ้านแพงเฮา วันนี้นะครับเป็นงานใหญ่ที่ขาดไม่ได้เลย ขอบคุณไปยังเจ้าของสถานที่ในค่ำคืนนี้ครับ ท่าน ผอ. วัชรินทร์นะครับ พร้อมด้วยคณะครูอาจารย์ทุกคนทุกท่านนะครับ
สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ รับเชิญมากันแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่ ผู้ใดมาบ่ได้ก็เข้ากลุ่มกันได้นะครับ ทักไปได้ที่เพจซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพี่น้องครับ